เล่นให้พอเลยนะ พอเข้าบ้านนะตัวไหนหอบหายใจไม่ทันแล้วก็น้ำฉีดเลยนะ หืม เละทั้งป่าเลย ดูพี่บิ๊กเล่นกับแม่เลยฮะ แม่ก็เหนื่อยแล้วจะลากแม่ไปเล่นทำไมนักหนาฮะพี่บิ๊ก เอ้าแม่หายใจไม่ทันแล้วพี่บิ๊กปล่อยแม่เลย เล่นกันสนุกไม่เลิกเลยนะเอาดูมันดูมัน เอา ป่าหญ้าเละหมดแล้วเนี่ยเอา เอาเอาเอาเข้าไป สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่เอา ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับแต่เป็นแม่ลูกเล่นกัน แม่ลูกเล่นกันยามเช้า สนุกสนาน เล่นแม่แรงไปแล้วพี่บิ๊ก เล่นแม่แรงไปแล้วเล่นเบาๆหน่อยเล่นแม่แรงพี่บิ๊ก อืมเอาเข้าไป เล่นให้พอเลยนะ พอเข้าบ้านนะตัวไหนหอบหายใจไม่ทันแล้วก็น้ำฉีดเลยนะ อืม เละทั้งป่าเลย ป่าหญ้าป่าหญ้าเละเป็นหน้ากองเลย เละเป็นหน้ากองเลยป่าหญ้า พี่บิ๊กน้ำลายเยิ้มไปหมดแล้วเนี่ยลูกดูดิดูแม่หายใจไม่ทันแล้วพี่บิ๊กพอ พี่บิ๊กพอเลยแม่หายใจไม่ทันแล้วพอ พอเลย แม่หายใจไม่ทันแล้วว้ายตายแล้ว ตายแล้วไอ้คุณนายนี่เล่นกับลูกเนี่ยหายใจไม่ทันแล้วเนี่ยเอาแล้วก็ยิงเล่นต่ออีก ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมยังจะเล่นอีกยังจะเล่นอีกไม่ยอม ไม่ยอมยังจะเล่นอีก ไม่ไหว ไม่ไหวหลบก็ท้ายรถแล้ว ไม่ไหวแล้วหลบก็ท้ายรถแล้วเล่นไม่ได้แล้ว